เออ
ว่าไปว่ามาเพราะว่าคอยนี่เห็นแก่เงินอยากได้เงินว่าเซะมานี่
เฮ้ยเนาะ
โอ้ยหักเป็นหยังวะ
เว้าเรื่องอื่นก็บ่เว้า
เนาะ ยอมใจเลยเด้ออันนี้น่ะเอาตรงๆเลยบ่แม่นผู้ชาย
เออ
ให้เรานุ่งสินซะใส่สินซะคันสิเว้าปานนั้นน่ะเนาะ
ฉันก็บ่เว้า
โดย
ขนาดผู้หญิงแท้ๆเฮาก็ต้องให้เกียรติกันแน่เออถ้ามัน
ฉันก็อย่าเด้อก็บอกอารมณ์แพงก็บ่ฮับบ่ได้ก็บอกกันเนาะเนาะ
ว่าเออแม่นบอกกันตรงๆบ่ต้องเฮ็ด
ดูสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาเบ้อสุผู้สุคนเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องพังไทยพังลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนาอยู่ทางหน้าสาวมีนาอีกแล้วมื้อนี้เนาะอะไรเด้อมาหาสาวมีนามาอัปเดตขึ้นเนาะว่าเป็นจังไดเด้เรื่องของหัวใจขึ้นมีหนุ่มๆมาจับจองแล้วหรือยังเนาะถ้ายังบ่มีการหนุ่มๆ FC สาวาสนาก็รอรุ่นรอชมรอติดตามแล้วก็รอเอาเพจเอาไลน์ขึ้นเบอร์ขึ้นไปคุยนำขึ้นได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะทางขึ้นก็มาเกี่ยวข่าวซอย แม่หักบอกคือจังใดนี่แหละพี่น้องขึ้นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะป้าเข้าไปทักทายทักเอื้อยขึ้นเลยมาฮอดหน้าเอื้อยขึ้นเป็นที่เรียบร้อยสบาย
โดยสบายด
สบายดีเด้อ
ดีเด้ อ
สีบายดี
เนาะ
ทางเอื้อยมีนาอีกคือเก่าเนาะ
สบายดี
โดย
แม่น
ก็คือมื้อนี้ก็คือมาอัปเดตขึ้นอีกเนาะ
แม่น
หลังจากที่ถ่ายทำไปแล้วก็จังใดเรื่องของหัวใจของขึ้นนั่นแหละเนาะเป็นจังใดเอื้อยมีคนคุยอยู่บ่
บูมี่ละได้
เป็นให้ใดบัดนี้
อ้าวหลังหันก็มีอยู่สองคนมาข่าวแบบใดแบบหนึ่งมันก็ออกไปแล้วมาถาม เรื่องฮีตของประเพณีนี่แล
อื้
ว
มเดี๋ยว
เพิ่นก็ว่าอยู่บ้านเพิ่นมีบ่ฮี12คม14ก็มีแล้วอยู่บ้านสุข่อยว่า
โดย
โดย
คำนี่หลายปานใดเขาว่าคำนี่5 บาท
โดย
โดย
มันมีอยู่แล้วเนาะบัดเงินเด้ก็เติมนึงหลายปานใดอย่างฮู้จักก็แสนหนึ่ง200,000นี่แหละเพราะว่าจังซี่เพราะว่าโอ้เจ้านี่เฮ็ดแก่เงินเนาะว่าจังซี่
อืม คนเฮามันก็ต้องมีขดอกคอดองอยู่แล้วเนาะเออ
เออเพิ่นว่า
โดย
อันเจ้าก็บ่ได้บ่แม่นเด็กน้อยเฒ่าแล้วเอ้าเฒ่าก็คอยโสดมาละปีเขาก็อยากได้หั้นแหล้วผู้มีเด้อซ่าเพราะว่าจังซี่แหละ
เฒ่า
โดย
พอเว้าไปเว้ามาเพราะว่าโอ้ยเสะมานี่เขาว่าจักมาแล้วเสะ
เฒ่า
<laughs> มาไล่มาคอยมาซี่โลด
เออผู้บ่าวฮะ
อ้าวผู้บ่าว
เดี๋ยวเราจะเป็นอันนั้นเนาะ
ข้อยก็เออข้อยสิให้เพิ่นข้อยก็บ่ให้ข้อยก็ว่าขอโทษเด้ออ้ายเจ้าเป็นคนถามข่อยก่อนได้ข้อยก็ตอบเจ้า
เดี๋ยวจะ
คันเจ้าบ่
โดย
อืม
ถามข้อยก็บ่ตอบเจ้าได้อ้าย เพิ่นก็เลยไล่ไปข่อยแบบเออเสะมานี่ข่อยว่าจังซั่นอุ้ย้
โอ
ข่อยไปมาโอ้ยมีหมาอยู่ข้างๆเออก็แม่นแล้วขอยลงกับเจ้าสองคนก็สงสัยข่อยเป็นหมาข้อยก็ตอบจังซี่โลด
เออผู้บ่าวหั่นเนาะ
โดย
วันนี้เราก็
ฝั่งไทยหรือผู้บ่าวฝั่งใดเอ่ย
ทางไทยพุ่นใดผู้ว่า
ฝั่งไทย
ว่าง่ายๆคือว่าลาวไปอยู่พุ่น10กว่าปี20กว่าปีแล้ว
อืม
เพิ่นไปอยู่พุ่น
เป็นคนไทยเลยแบบนี้เนาะ
จะเป็นคนไทยเลย
น่าจะเป็นตอนนั้นเนาะเออคน
บัดที่นี่ก็ได้มันมาอย่างนี้มาแท้บ่คือจังใดมานั่งข้างๆนะ
เขาก็บ่ถามเพิ่นนะมีแต่ข่อยขอโทษเพิ่นแล้วข่อยก็วางสาย
อืมแล้วก็บ่ได้ติดต่อกันอีกเลย
บ่ติดต่อมาเลยเพราะว่าข่อยขอโทษได้อ้ายข่อยผิดข่อยก็วางสายใส่เพิ่นแล้วว่าข่อยสิให้บ่ข่อยบ่ให้เพราะว่าหยังเฮาจักบ่ให้เฮาก็ยังฮู้จักเพราะว่าเฮาก็เปิดใจแล้วเขาเว้ามาสำเนียงกะยาเพราะว่าเขาเว้าเฮาก็บ่โต้ตอบเขาแล้วก็แล้วไป
โดย แม่นอยู่เนาะ
คันเขาบ่สนกับสงสัยที่มีคนอื่นเขามาใหม่จังซั่นหั่นนะ
โดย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 
โดย แล้วแต่คนเนาะ
แม่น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 
นะก็ช่างมีเนาะ เออบ่หักบ่มักกันก็บอกกันดีๆกว่าเดี๋ยวมันเป็นไหล
โดย
แม่น
เสะสะไปเนาะ
เออเออ
ความหมายนี่มันบ่เกี่ยวกันดอกคือสิเฒ่าสิแก่เนาะสวัสดเนาะ
เรื่องชิ้น เรื่องสินสอดคะลองนั้นมันคุยกันได้ถ้าคุยกันจริงใจแล้วบัดฮักกันแล้วเนาะเรื่องนี้นะมันบ่
แม่น
หาก็คุยกันได้สองมื้อ
มีปัญหา แม่นอยู่
อืม แต่ว่าเป็นอันนี้ก่อน
แม่น
ได้
เดี๋ยวยังบ่ทันได้มีคนเข้ามาบัดนี้เนาะ
ยังเนาะ
อืมยังเปิดใจว่างคือเก่า
ยังคือเก่า
เปิด100%อีก
แม่น
อืมเพิ่นก็ยังเปิดใจ100%ต้อนรับน้องๆเข้ามาอีกเนาะ
แม่นแม่นยังคือเก่ายังว่างคือเก่า
ถ้าผู้ใดสิมาจีบมาลมบัดนี้อย่าให้พาถามว่าเรื่องขนมคุยกันไปก่อนเนาะ
โยก็คือความหมายก็คือเรามั่นใจแล้วเนาะเนาะคันถามก็บอก
แม่นบ่แล้วเพิ่นก็อยากเพิ่นถามว่าอันนี้ข่อยถามเจ้าเด้อจะได้เท่าใดว่าจังซั่น
อืม
ข่อยอยากฮู้จักว่าเพื่อข่อยเมื่อข่อยจังสิเอาข่อยละว่าข่อยกับเจ้าหาก็คุยกันในสองมื้อสิเป็นไปถามได้บ่โอ้ได้บ่เป็นหยังบอกมาโลด
อืม
อืม
เพิ่นเป็นคนว่าบอกไปขอเพิ่นถามเพิ่นต้องตอบเนาะเฮาก็อยู่
โดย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 
อืม
ซำนี้แล้วเนาะก็
แม่น
โดย
ตอบเพิ่นไปนั่นน่ะนะ
แม่น เออ
บอกไปว่ามาเพราะว่าข่อยนี่เห็นแก่เงินอยากได้เงินว่าเซะมานี่
<laughs>
โอ้ยหักเป็นหยังวะ
เนาะนั่นก็
เว้าเรื่องอื่นก็บ่เว้า
เนาะ ยอมใจเลยเด้ออันนี้น่ะเอาตรงๆเลยบ่แม่นผู้ชาย
เออ อืม
ให้เรานุ่งสิ้นซะใส่สิ้นซะคันสิเว้าปานนั้นน่ะเนาะ
ฉันก็บ่เว้า
โดย
ขนาดผู้หญิงแท้ๆเฮาก็ต้องให้เกียรติกันแน่เออถ้ามัน
ฉันก็อย่าเด้อก็บอกเออแพงก็บ่รับบ่ได้ก็บอกกันเนาะเนาะ
ว่าเออแม่นบอกกันตรงๆบ่ต้องเฮ็ดอันนั้น
โดย
คนเฮาเว้าสิมันก็เสียความรู้สึกเนาะ เออไผเสี่ยวสิหนุ่มสิแก่จะได้ก็ตาม สิหน่อยสิละก็ต้องเว้ากันเนาะเอิ้นขาดอกขาดองไผก็ต้องมีอยู่แล้ว
โดย แม่น
เอออย่ามาหาว่าหาหนุ่มหาน้อยหาหยังก็ตามมีทุกคน
ฮีตคองเนาะ
แม่น อันนี้มาเว้ากะคือบ่ฮักษาน้ำใจกันเนาะแม่นอยู่ว่าเฮาก็มาเปิดใจกันเป็นสิว่า เออมาเว้าใส่กันแดกดันนั่นนี่เนาะ
โดย
คันบ่ฮักก็คือบ่ต้องคุยนะก็คือในมื้อนี้ชาวเมยก็สิมาชี้แจงเลยถ้าว่าหนุ่มใดบ่พร้อม หรือบ่อยากคุยกับเอื้อยเพิ่นนี่บ่ต้องทักมาบ่ต้องขอเฟซขอไลน์เด้อ
มีแต่คนพร้อมเท่านั้นเนาะ
เนาะ แม่นถามมาขอเฟซขอไลน์แล้วมาเว้าใส่นี่ใส่ข่อยก็บ่มักคือกันเป็นไผๆก็บ่มักถามบ่ใส่คืนเด้เว้าปันหมูปันมาแบบนี้นะไผสิมักแม่นบ่แหละคนเฮาใหญ่เลยเนาะต้องให้เกียรติกันและซึ่งกันและกัน มนุษย์มนุษย์คือกันเนาะ
แม่นแม่น
เออเว้านั่นนี่ไผก็บ่มักเลยเฮ้ยไปเว้านั่นนี่เนาะ
อ่ะข่อยก็บ่ให้เราได้
โดย
ข่อยก็ให้โอกาสเราเพราะว่าให้โอกาสเพิ่นยังให้เราไปปรับปรุง
ปรุงตัวเอง
ปรับปรุงตัวเองแล้วปรับปรุงแนวคิด คิดแล้วจังว่าออกใส่เขาเพราะว่าเฮาเห็นเขาแล้วบ่แม่นเฮาเห็นเขาในซ่องแต่เฮาบ่ทันเห็นหน้าตาเขา
โดย แม่น
ไม่เห็นตัวจริง
ตัวจริงเขาเนาะ
ตัวจริงของเขาเฮาว่าคุยกันในสองมือเท่านั้นให้เขาไปปรับปรุงตัวเขาเองแล้วข้อยก็ปรับปรุงข้อยเองอีกข้อยคิด ตัวใดออกไปตัวใดบ่ถือก็ขอโทษเราเลยเด้จังซั่น
โดย แลบัดนี้เนาะเอ้ยเนาะอยากถามก่อนที่ว่าเอ้ยลงกับลาวนี่เราเป็นเราเฮ็ดเวียกหยังเอ้ย
แล้วว่าเราเฮ็ดเวียกอยู่ในวัด
โอ้โตขนาดเพิ่นอยู่ในวัดในว่าก็ยังเว้าปานนั้นได้จิตใจชักบ่ให้เว้าเนาะ
แม่น
อยู่ไปซื้อน้ำบัตรกันเนาะ
แม่น
อยู่ไป
แล้วว่าเราเฮ็ดอยู่ในวัดมาในเฮิงแล้ว
แน่แล้วได้จังมีลูกเมียนอนปากเราเป็นนั่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
สิลมผู้ชายทางใดก็อันนั้นเด้ของเจ้าเพิ่นไปเว้าเขาก่อนคนเฮาน่ะบางเทื่อเฮาเว้าถือคอกันสิ่งที่เฮาเว้าเรื่องขดอกขดองไป สำนั้นบางเทื่อถือคอบ่เอาก็มี
แม่น
บ่เอาก็มีซองมาคือเฮาเว้ากันในเรื่องว่าให้มันเป็นหลักฐานพยานหรือว่า ความหมายคือเฮาเว้าไปแล้วเขาเห็นได้นี่ก็แปลว่าเขาหักเฮา
แม่น
แม่นบ่เลยทุกคนเฮาก็ต้องมีหรือว่า
โอ้ยหรือว่าแพงไปบ่ข่อยขอนั่นนี่หาจะเอาจริงจังเพิ่นก็รุดอยู่เนาะ
แม่น ลดลงบ่ แม่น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 
มันไม่ได้แซวเท่านั้นเท่าเพิ่นเบ้าหรอก
แม่นแม่นคนเฮามันก็ต้องลดให้กันอยู่แล้วเรื่องกระดองจินสอดบางคนคือว่าหั่นแหละบ่จะกี่ไปนำก็มี
ก็แม่นคันเฮาเว้าถือกันเนาะ
แม่น
อันนี้เว้าเพื่อหยังว่าเพื่อเจ้าคิด
แม่นแต่นี่ก็ยาถามว่าเพิ่นเบิ่งซ่องมานี่ก็บ่ได้อันแค่ระดับ
เออ
ยาละ นี่แหละปัญหาที่เราเป็นโสดอยู่ในวัดนะอยู่ในวัดต่อไอ้
เออ
<laughs> นะ
<laughs> เออ
บ่แม่นหยังคือเฮานี่ผู้มาสัมภาษณ์นี่ก็คิดเห็นใจเอ้ยเพิ่นได้ก็บ่ต้องจำเป็นว่าผู้หญิงคือกันเนาะ
เพิ่นก็คือว่าแล้วเพิ่นก็จังบอกว่าเปิดใจหาเสาหลักครอบครัวหาคนที่ฮักจริง
แม่น แม่น
แบบอารมณ์ร้ายหรือว่าอารมณ์ร้อนเอื้อยก็คือสิฮับบ่ได้เนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มักคนอารมณ์เย็นแล้วก็มักคนที่มีเหตุผลเนาะ
แม่น
แม่น
อันนี้ถือว่าเพิ่นนี่เป็นคนอารมณ์ร้อนเนาะ
แม่น
สองมาบ่มีเหตุผล
แม่นอยู่
อันนี้แหละสิมาเป็น
ย่านเกิดความรุนแรงได้คนอารมณ์ร้อนเนาะ
แม่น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 
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเราต้องมีสติและเราก็ใหญ่เบิดทุกคนแล้วเนาะ
แต่เฮาสิพึ่งพาได้บ่คันมาเอาเฮาจะพึ่งพาบ่ได้
แม่น ย่านแบบ
แม่น
แม่น
ลมต่อไปบางที่หึงหวง
แม่นแม่นแม่น
แต่เกิดอันตรายได้กับตัวเขาเองเนาะ
แม่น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 
แม่น
อันตรายย่านแล้วขนาดสองมือก็ยังความคิดได้ซ้ำนี่นะเนาะ
เออ
เนาะทางเทียบ่ฮู้เนาะว่าเป็นจังใดคนเฮานี่
แม่น
ต้องอิหยังสิว่าจังใดแหละ เป็นผู้ใหญ่พอนะ
อืม
อันนี้คือเราคนเฮาความคิดยังบ่ได้นั่นดอกก็บ่เป็นหยังเอ่ยบ่ต้องซีเรียสหาใหม่
มีอย่างก็บอกกันไปเนาะ หาไหม เพราะว่ามีแต่คุยใหม่ไปเรื่อยเนาะมีทาง
<laughs> เนาะ แม่น
FC ทีมงานหลายคนอาจจะสนใจ
มาเรื่อยๆก็ให้ยินดีต้อนรับ
โดย
เปิดห้องเปิดไฟเขียวเด้
เนาะ
เปิดตลอด
แม่น
คันเว้าซ้ำนี่หันเป็นว่าเป็นแห่งบันดาลใจให้เฮาสู่ต่อไปอีกแห่ง
เนาะเอ้ย แมนอยู่
แม่น
ดีแห่งดี
แห่งดีเนาะ
แม่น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 
เออ
คือว่ามื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวคือเก่า
เนาะ
แม่นมาสวยเพิ่นคือเก่า
กินข้าวเที่ยงกันยังมื้อนี้เอ้ย
มื้อนี้บ่อ้อมหวาย อ้อมหวายใส่ไก่
เอา แซ่บเลยเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแล้วก็ตำบักหุ่งพร้อม
น่ะยามเว้นเกี่ยวข้าวไปมื้อนั้นฮ้อนเนาะ
ถ้าเสมอมากินข้าวพร้อมมื้อนี้ก็บ่เห็น
<laughs> มาบ่ทันเนาะ
มาบ่ทันนะมื้อนั้นลับเฮ็ดเลือดแป้งได้สู่เพิ่นกินมื้อนะค่ะ
แม่นแม่นก็ถือว่าแซ่บ
มื้อนี้ทาแล้วทาอีกพากันคลองคือบ่เห็นแล้วอดบ่ได้กินก่อนซะ
<laughs>
เกือบได้กินแกงวายเนาะแกงวายใช้ใกล้บ้านมั้งเอ้ย
เออ แม่นไก่บ้าน
แซ่บอยู่สำน่ะเนาะ
มาบ่ทัน
โดยขอบใจหลายๆเลย
อย่าโอกาสหน้าเนาะ
แม่นมื้อหน้าจะนัดกันใหม่
เออ
โอกาสนี้กับ
เพราะว่าทางเฮากะค่าเกี่ยวข้าวคือกัน
แม่น
แน่น
ตอนเช้าลงเกี่ยวข้าวแม่นตอนเช้าลงเกี่ยว
บ่ค่อยได้มีเวลาเนาะ
ครับมีแต่ผู้งามๆเนาะผู้เกี่ยวข่าวเนาะ
ข้าว
เซลกันเองเนาะ
โอ้ยย่องบ่ให้เว้าเนาะอันนี้ทางเอื้อยเฮากันเนาะ ย่องคือกันหั่นแหละคือกันหั่นแหละอะ
เนาะ
เนาะก็บ่ระยะห่างเนาะก็คือเว้าหั่นแหละทางเอื้อยเพิ่นก็ เปิดไฟเขียวคือเก่า
แม่นแม่นแม่น
พร้อมแจกเนาะ
ถ้าว่า
แม่น
แม่นพร้อมแจกเฟซแจกไลน์ทางเฮาก็สิยังแจก
ทางหนุ่มๆ FC สาวบาทก็ยังเงียบอยู่เนาะทำไมอันแบบอัน
เออ
สาวโสดเฮาก็คือว่ารุ่นใหญ่รุ่นงามอยู่ว่าให้สาวบาทจัดให้ห่างยังบ่มีคนมาขอเบอร์ได้เอ้ย
ยังบ่เป็นหยังทาได้เสมอ
ยัง
รอบนี้แหละรอบนี้แหละสาวบาทจัดให้เนาะรอบนี้เนาะ
เออ เออ ทาได้เสมอ
บางทีเพิ่นอาจยัง
ยังบ่เห็นคลิป
แม่นยังบ่เด้งขึ้นเด้
บางเทื่อเพิ่นยังขี่เรืออยู่เด้ สัญญาณยังบ่ฮอด
ยังบ่มีเนาะ
แม่น
มีอยู่ป่าอยู่ดงอยู่เนาะ
เดี๋ยวไปอีกรอบนี่สัญญาณฮอดแท้วันนี้
แม่น แม่นแม่น
แม่น
จะได้บุกเพื่อนโผงมาเกี่ยวข้าวซอยเนาะ
เออ
โดย
ยังไงก็มาคุดพักอยู่สวนเฮือนจุ้ยจิ้วจุ้ยจิ้วสองเถ่าเนาะ
แม่นอยู่เฮือน เออ
นั่นแหละก็คือว่าทางเอื้อยขึ้นก็เปิดไฟเขียวเสมอ
แม่น
อันนี้ก็คือเฮาเว้าเนาะการที่เฮาเปิดใจก็มีทางดีหลายๆเข้ามาใน
ตอนนี้
แม่นแม่นแม่น
แบบใดก็ต้องอันนั่นเนาะเอื้อย
แม่น
คนจักแบบใด
แต่เฮาก็บ่เอามาเก็บใส่ใจ
บ่ได้บ่เก็บได้แล้วว่าก็แล้วไปเขาคือข่อยก็สบายใจคือเราว่าคือเราก็คิดแล้วเราว่า
แม่น
แม่น
ยังออกมา
แม่น แม่นอันนี้คือเขาเอิ้นว่าคิดก่อนจังเว้า
แม่น
ถ้าบ่คิดก็เรื่องของเราเนาะ
เว้าได้จังคิดนี่ เว้าได้จังคิดนี่โอ้ยเนาะ
ถ้าบ่คิดก็แสดงว่านิสัยเราเป็นแนวนั้น
เอาขึ้นบ่ได้
เออ
แล้วไป
ข่อยก็บ่ซีเรียสได้เพราะว่าเฮาต้องฮู้เฮาอยู่ปานนี้เนาะปัญหาชีวิตเห็นบ่มันเข้า
โดย
แม่น
มาแป๊บนึงก็เป็นนึงตลอดหั้นนะปัญหา
แม่นอยู่
โดย
ชีวิตเพิ่นเอิ้นว่านี่แหละแม่นเรียนรู้ไปเรื่อย
เรียนรู้เนาะ
แม่น
อืม
แต่ละคนมาเป็นแนวใดแต่ละคนมาเป็นแนวใดเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
พอดีเฮาก็จะได้อันคัดกรองเข้ามาในชีวิตเฮาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ถ้าเขามาก็สิเว้าใส่นั่นนี่ถามนั่นนี่เว้าใส่ก็บ่เอาเนาะ
เออ
ขอแต่เขามาแล้วก็ให้กำลังใจกัน
แม่นอยู่
แม่น
อีกอย่างคือว่าช่วงนี้ถ้าเอาผิดพลาดมันสิยุ่งยากเพราะเฮาก็อายุหลายแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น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 
รับผิดชอบลูกเต้าหลายอย่างแรกๆก็เลี้ยงหลานร่วมกันอีกเนาะ
แม่น เออนั่นแหละ
มันก็สิยากแน่นิดนึง
เว้าบ่ได้มันเถอะเพิ่นเป็นพ่อห้างมีลูกติดมาเนาะเพิ่นเฮาก็
แม่
โดย
เอาใจลูกเพิ่นเพิ่นต้องเอาใจลูกเฮานำกันเนาะจังซั่นจะบ่
แม่
แม่น
เป็นลูกเพิ่นลูกโตลูกนำกันว่าจังซี่แล้วก็แล้ว
แม่ ลูกน้ำกัน
แม่น
แม่น
ก็คือลูกคนมีหลานให้เลี้ยงก็เลี้ยงหลานลูกคนเลี้ยงหลานทั้งนั้นทั้งนี้เนาะก็
เลี้ยงอีกหลานเฮาอีกอันนี้ก็แม่นก็เป็นหลานเฮาอีกอันนี้ก็ดี
ดีคือกันขึ้นก็นับถือเป็นแบบครอบครัวเดียวกันเนาะเอ้ย
แม่น แม่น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 
ต้องอยู่แบบนั้นถึงจะอบอุ่นเนาะ
แม่น
ถึงจะเข้าใจกัน
แม่น
ถ้าว่าแยกว่าลูกไผลูกมันบ่ซั่นซี่บ่ได้ลูกเจ้าลูกข่อยบ่ได้เนาะ
บ่บ่บ่ บ่บ่บ่ต้องมาลูกเสมอ
แม่น
คันเป็นลูกเป็นหยังมากอะเฮ้ยลูกเฮาเป็นหันเป็นนี่เฮาปรึกษาช่วยกันเจ้าคอยนิดหนึ่งเจ้าใบหนึ่งก็ยังดีลูกจะบ่มีปมด้อย
แม่
แม่น
ลูกสองกำสองขายเป็นครอบครัวเดียวกันเองก็จะบ่มีปมด้อย
แม่
แม่นแหละ
เฮาต้องให้อัน
สังคมกูมือนี่เฮาต้องเรียนรู้ตอนนั้นเอามาปรับปรุงครอบครัวเฮา
แม่นจะอยู่บนรอด
เฮาต้อง
แม่จังรอดมันจังรอดแม่น
จะอยู่กันรอด
ให้
ถ้าเฮามา
คันบ่
คนแนะนำเขา
แยกแยะใช่มันบ่รอดอยู่กันบ่รอด
บ่รอดได้
เห็นอยู่
เขาหักพ่อเขาก็ต้องหักลูกเขานำ
แม่น
เขาหักแม่เขาก็ต้องหักลูกเขานำ
แม่น
เนาะเป็นไผก็อยากเป็นแบบนั้นแหละ
นั่นแหละ
เนาะ
แม่นอยู่ มีว่าเอ่ยเขามาแบบว่าเนี่ยเคยมีลูกตอกลูกติดสิมีอยู่บ่ยัง
ยังแหละ
เนาะคนที่ว่าอ่ะให้เอ่ยไปนี่ก็คือว่ายังบ่ทันมีลูกบ่ถึงไง
เป็นพ่อหมาย เมียสามบ่ลูกหกเจ็ดคนแล้วคือว่าจังซั่น
ลูกหลายแห้งขนาดเนาะ
เออจึงเลยไปอยู่วัด
เมื่อยใช่เราว่ะเมื่อยหาเมียแล้วอยู่วัดใช่เราอ่ะ
เดี๋ยว อยู่วัด
เออ
อยู่วัดนี้ทางโลก
เป็นสักกะดีก็ลาไปเนาะ
เออ
แล้วพอมาคิดจะได้ว่าจะผู้ชายนั่นนี่เนาะโอ้ยเมื่อยน้ำเด้ เมื่อยน้ำเด้ จะเสียงว่าจะได้เห็นหน้าตาเมียแล้วก็พอแล้วเนาะหอชองเมียสามแล้วก็ธรรมดานะไอ้เนาะคาลงหน่อยว่าวนะ
ขนาดแล้วให้คือพี่สาวโสดแท้ๆก็ยังอัน
ยัง
เมียสองเมียสามอยู่นี่
คาลมหอยอันนี้นะคะว่ารูปหล่อเป็นรองกันเลยคาลมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองกันเลยเนาะ นี่กันแหละโอ้ย เมียสวัสดิ์ที่ทำเปิดอีกปะ
ก็มีเนาะทางเอื้อยนี่ก็คือว่าอัน เพจไลน์นี่ก็ยังอันเก่าเนาะเอ้ยเนาะ
เก่า
ก็ยังอันเก่ายังมีเฟซมีไลน์คือเก่าแจกคือเก่าเนาะ
คือเก่าเขาเปิดใจแล้วเขาต้องเปิดตลอดเลย
ถ้า ทั้งเบอร์ที่เอื้อยก็ยังแจกบ่
เบอร์ก็มี
เพราะว่าบางทีหนุ่มๆเพิ่นก็อยากได้เบอร์บางเทื่อชาวบ้านสิลาจะสิโทรถามเอาอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น
เลย
บางทีก็หนุ่มทั้งบ้านเฮาพี่แหละบางเทื่อก็เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่หรือว่าเป็นทหารตำรวจแบบเพิ่นอยากได้เบอร์นะบางทีก็ เพิ่น เหงาคือกันนั่นแหละเนาะ
ทักทายมาค่ะซาโสดมาจ้ะเนาะ
เออ
เลย
สวัสดีเนาะ
แม่นอยู่เอ้ยก็คุยได้คือกันคนลาวเฮากันเนาะ
คุยได้ยินดีต้อนรับเสมอ
ปกติทุกภาคทุกส่วน
บอ บอ
คนคือกันเนาะ
แม่
เป็นได้ใดเสมอชาวบ้านก็ถามเบิดได้เนาะทั้งเอ้ยเพิ่นก็มี
โดย
โดย
แต่ว่าเปิดใจร้อยรอรับหนุ่มๆอย่างเดียวแต่ว่าหนุ่มๆยังบ่เข้ามาเดี๋ยวนี้เนาะ
โดยแม่นละ
บางคนว่าเปิดใจมาสาวโสดนี่เป็นหยังสาวาสนาก็บอกให้แน่ว่า เป็นหยังสาวโสดน่ะคือบ่ค่อยฮับเพชรฮับลายแบบนี้หั้นนะ
แม่น
มันก็เป็นน้ำบางคนเนาะเอ้ยบางคนขึ้นก็ยุ่งยาก
หากบ่ยังบ่มีได้ขอเพชรก็บ่มีขอไลน์ก็มีขอแอปก็ยังบ่มีได้
มันบ่มีเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ถ้ามีเจ้าก็ฮับเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิเบิ่งทางเฟซให้เบิ่งเทื่อทางเฟซเพิ่นบ่โปเพิ่นเขาบ่เป็นนี่คือว่าแจกไปอยู่ทางเฟซ แต่สิเบิ่งให้เนาะซะเนาะ
ลองเบิ่งเถื่อเขานั่นเนาะเถื่อ
โดยเดี๋ยวก็สิบ่ระยะห่างซะว่าเนาะ
ให้เอ้ยขึ้นสมบังอีกครั้งที่สองที่สามเนาะ
จ้าเด้อ
แม่น
ให้คนมาคุยนำเพิ่นในไวเนาะ
เออ
โดย
โดยป้าเฮากะลาเอ้ยขึ้นในลงเกี่ยวข้าวเนาะมานี่เนาะ
เออเออโดยสบายดี
โดยสบายดี โดยสาวาสนาก็ได้มา อัปเดตสาวมีนาเนาะคือว่าเอ้ยมีนาก็ว่าแมนเพราะว่าเพิ่นอายุ44 ปีแล้วก็เพิ่นก็เป็นรุ่นเอื้อยเนาะเป็นจังไดก็เอื้อยทั้งเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ทันมีหนุ่มๆมาโอ้มาล้มเนาะทั้งเอื้อยเพิ่นก็เป็นคนที่หน้าตาก็ดีอยู่สมวัยหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางหนุ่มๆก็ยังบ่ได้จับจองหัวใจมีมาคนหนึงก็ ให้ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เรื่องสินสอดคารอง คนเฮากะเว้ากันตามหลัง ขอให้คุยกันเข้าใจก่อน เรื่องนั้นจังเว้ากันก็ได้เนาะ เรื่องนั้นมันเอาไว้ทีหลังเรื่องนั้นเนาะ ถ้าสิลมสาวๆโสดก็ต้องลมแบบให้เข้าใจกันก่อน หนุ่มๆทุกคนเนาะ จังเว้าเรื่องนั้นเนาะ เพราะว่าเฮาคุยสาวโสด เฮาก็ต้องคุยให้เข้าใจกัน หรือว่าถ้าหนุ่มๆสนใจก็ทักทายเข้ามาทางสาววาสนาได้เนาะ พร้อมแจกเบอร์ แจกไลน์ แจกเพจให้สาวมีนา เพิ่นจะได้มีคนคู่ใจ มีหนุ่มๆมาเข้าใจเพิ่นเนาะ เพราะเพิ่นก็เป็นสาวโสดรุ่นใหญ่ก็เหงามาหลายปีแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ทางใดเพิ่นก็บ่ติ อายุเท่าไหร่เพิ่นก็บ่ว่า ขอให้ลมและเข้าใจกันเนาะ โดยสาววาสนาก็จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน บัดนี้เนาะ ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC สาววาสนาหลายๆ ไว้วงนี้เด้อเนาะ เพิ่นยังเปิดไฟเขียวเหมือนเดิมเด้อเนาะ ทางหนุ่มๆสาววาสนาก็ทักทายเข้ามาได้เนาะ โดยสาววาสนาก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ